เซเลนสกี้นั่งไม่ติดแล้วค่ะ การเจรจากำลังจะเกิดขึ้นแล้วนะคะ รัสเซียมาถึงแล้วค่ะ สหรัฐมาถึงแล้วที่ซาอุดิอาระเบียนะคะ การเจรจากำลังจะเริ่มต้นขึ้นค่ะ กี้จะต้องรีบกวนน้ำให้ขุ่นให้เร็วที่สุดนะคะ ไม่มีเวลาแล้วค่ะ ขอดิ้นอีกเฮือกหนึ่งเฮือกสุดท้ายนะคะสำหรับเซเลนสกี้ค่ะ ไปที่ UAE นะคะ ไปขอความช่วยเหลือค่ะ แล้วก็ไปแก้เกี้ยวด้วย เพราะว่าที่ซาอุเนี่ยเขาไม่เชิญนะคะ รัสเซียไม่เชิญสหรัฐไม่เชิญค่ะ แล้วก็ล่าสุดไปโผล่ที่ตุรกีนะคะ อาจจะไปกล่อมเออร์โดกันให้ช่วยพูดกับปูตินก็เป็นได้ค่ะ เดี๋ยวเราตามกันต่อนะคะอ่ะกลับมาที่ซาอุค่ะ ทุกคนประจำที่นะคะ เตรียมพร้อมนะคะ ทั้งเซอร์เกย์ทั้งรูบิโอ แล้วก็ทั้งผู้ช่วยรองประธานาธิบดีของปูตินนะคะ ผู้ช่วยของปูติน แล้วก็ทูตพิเศษของทรัมป์นะคะ มาพร้อมกันแล้วค่ะ ที่ซาอุดิอาระเบียได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นนะคะ แต่ทุกฝ่ายประกาศตรงกันค่ะ ทั้งซาอุออกแถลงการต้อนรับนะคะ เพียงแค่ 2 รายเท่านั้นคือสหรัฐแล้วก็รัสเซียนะคะ เช่นเดียวกับที่ทางด้านของรัสเซียก็บอกเหมือนกันว่ามีแค่ 2 นะคะ งานนี้ สหรัฐเองก็บอกด้วยเช่นเดียวกันว่าเป็นการคุยกันแบบ 2 ต่อ 2 นะคะ ไม่มีเคียฟแล้วก็ไม่มี EU ก็ EU ยุโรปนะคะ เป็นคนที่ทำให้ล่มเองจากมินนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาขอเข้าครั้งนี้ดูมันไม่มีเหตุผลเลยนะคะ ก็นี่แหละค่ะเป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดทางด้านเซอร์เกย์เองก็บอกนะคะ เดี๋ยวรอดูว่าสหรัฐเนี่ยจะยื่นข้อเสนออะไรบ้าง แต่ก็เห็นมีทูตของ รัสเซียออกมาเปิดเผยแล้วนะคะว่าสามารถจะจบได้โดยเร็วที่สุดในครั้งนี้ค่ะ ส่วนพี่กี้ดิ้นต่อค่ะ ล่าสุดไป พร่างพรูอะไรกับ NBC ต่อนะคะ บอกว่า เข้านาโตไม่ได้ ก็ให้นาโตมาอยู่บ้านเคียฟสิแล้วก็จะขอแบบบีบี้นะคะ นั่นก็คือไม่ได้เข้านาโตเหมือนกัน แต่ได้เครื่องไม้เครื่องมือที่ทัดเทียมกับรัสเซียใครเขาจะไปกล้าให้เนาะเผือกร้อนขนาดนั้น แล้วก็จะขอเข้า EU เข้านาโตไม่ได้ก็จะขอเข้า EU จะขอ 1.5 ล้านนายนะคะ ก็ยังไม่รู้ว่าอังกฤษจะให้ไปเท่าไหร่นะคะ แล้ว ทางด้านของกี้เนี่ยก็มีคนมาจ่อรอแล้วนะคะ ไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ คนเดิมที่กี้ไปเอาเก้าอี้เขามานะคะ เขาก็กำลังจะเอาเก้าอี้ของเขาคืนนะคะ จัดการเลือกตั้งตุลาคมนี้แล้วนะคะ พิมพ์บัตรเลือกตั้งเรียบร้อยค่ะ นี่แหละค่ะเป็นเหตุที่ทำให้กี้เองนะคะ ไม่เหลือเวลาแล้วนะคะ นับถอยหลังเซเลนสกี้แล้วล่ะค่ะในเวลานี้อ่ะอีลอน มัสก์เช้านี้ก็ออกมาอวยนะคะ ว่าทรัมป์หัวหน้าเขาเนี่ยค่ะ เจ้านายเขาเนี่ยเป็นผู้นำที่มีความสามารถจริงๆ ส่วนเยอรมนีเนี่ยก็ฉลาดนะคะไม่เหมือนอังกฤษค่ะ เยอรมันบอกว่าถ้าสหรัฐไม่ส่งเข้าไปในยูเครนเขาก็ไม่ส่งไม่เหมือนกับทางด้านของอังกฤษนะคะที่ยื่นอกรับโดยตรงเลยว่ายินดีที่จะส่งค่ะ ส่วนมาครงเองนะคะฝรั่งเศสค่ะก็แก้เกี้ยวนะคะเพราะว่าไม่ได้รับเชิญครั้งนี้เพราะครั้งก่อนเนี่ยไปสร้างตำนานเอาไว้นะคะตอนมินค่ะทำให้ครั้งนี้เนี่ยต้องไปจัดเองอีกห้องหนึ่งที่บ้านของฝรั่งเศสนะคะกี้เองก็กลัวแพ้การเลือกตั้งเนี่ยแหละค่ะก็ ไม่รู้จะว่ายังไงนะคะ กี้เองก็ยังจ้อไม่หยุดค่ะ เขาเองก็ต้องรักษาความอยู่รอดของเขาอะนะคะ ตามสไตล์ของเขาค่ะ แต่ว่าโลกจะรับรู้กับเขาด้วยหรือเปล่า อันเนี้ยไม่เกี่ยวนะคะ เพราะว่าคนที่จะมารับไม้ต่อเนี่ยค่ะ มาแล้วอะนะคะ ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดในเวลานี้ค่ะ ทรัมป์เองก็รับประกันรัสเซียกับนาโตนะคะว่ารัสเซียจะไม่ทำอะไรนาโตนี่ทรัมป์ออกมารับประกันเองเลยนะคะแต่หากยุโรปต้องการจะซื้อสินค้าเขาก็ยินดีขายค่ะ ชอบซะอีกนะคะ ได้กำไรค่ะ เหมือนกับไต้หวันค่ะ เขาก็บอกแล้วนะคะว่าเขาไม่ยุ่ง แต่ถ้าจะซื้อของเนี่ยเขาก็ขายค่ะ เพราะว่าตอนนี้หุ้นของ Lockheed ตกนะคะ ก็ถ้าใครซื้อก็จะดีใจค่ะ